ทุกคนเคยได้ยินคำว่า sense engineer ป่ะครับ คือเอาจริงผมไม่เคยสังเกตสิ่งนี้เลยจนกระทั่งผมเรียนจบแล้วก็มาเจอบุคคลที่ไม่ได้เรียนวิศวะเครื่องกลเหมือนกับเรา คือเรื่องราวมันจะงงๆหน่อยนะทุกคน คือมันเกิดขึ้นตอนที่ผมทำกับข้าวอยู่ แล้วปกติถ้าผมต้องการสับกระเทียมแบบจำนวนน้อยๆ ผมก็จะทำการสไลด์ขวางทีนึงสไลด์ดิ่งทีนึงแล้วก็สับสับสับแบบเออประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วเรื่องราว sense engineer มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับทุกคน คือตอนนั้นผมกำลังทำกับข้าวอยู่ แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งมาเห็นพอดีว่า เฮ้ย เขาก็ทำแบบนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาจะหั่นตั้งฉากกับเขียงก่อน แล้วค่อยมาสไลด์แนวขนานกันกับเขียง ในขณะที่ผมทำตรงกันข้าม คือสไลด์ขนานกับเขียงก่อน แล้วค่อยหั่นตั้งฉากกับเขียง เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันทำง่ายกว่า แล้วผมก็เออ เออพี่มันง่ายกว่านะทำแบบเนี้ย คือมันไม่ลื่นแล้วมันก็ไม่มีการโยกเยกไปมาของกระเทียมที่เราหั่น และหลังจากที่บทสนทนานั้นจบไปแล้วทุกครั้งที่ผมทำการหั่นกระเทียมผมก็จะหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเฮ้ยอะไรกัน อะไรทำให้ผมทำแบบนี้วะ แล้ววันนี้ผมได้คำตอบแล้วทุกคน นี่ครับผมลองหั่นให้ทุกคนดูชิ้นซ้ายมือคือการหั่นขนานกับเขียงก่อน ชิ้นขวามือคือหั่นตั้งฉากกับเขียงก่อน และแน่นอนครับ action ที่เหลืออยู่ของชิ้นขวามือคือการหั่นขนานกับเขียง ทีนี้ผมลองทำการใช้นิ้วเนี่ยในการบิดในทิศทางที่ผมต้องออกแรงให้ทุกคนดู คือผมต้องทำการหั่นขึ้นลงขึ้นลงถูกไหมเพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆ และสิ่งที่ทุกคนสังเกตเห็นคืออะไร เฮ้ย ชิ้นกระเทียมมันจะทำการบิดเบี้ยวเอ็นโอนตามไปมากับแรงที่เราออกครับ สิ่งนี้ถ้าสมมติทุกคนลองจินตนาการภาพง่ายๆ คือเรามีไม้บรรทัดที่หักงอได้อยู่ครับ แล้วเราก็ทำการจับข้างหนึ่ง fix แล้วข้างหนึ่งเราก็เอามือกดลงไป สิ่งที่เราจะสามารถสังเกตเห็นได้คือไม้บรรทัดนั้นเกิดการโค้งงอตามแรงที่เรากด สิ่งนี้มันเรียกว่า cantilever beam ครับ หรือว่าคานที่มีการจับ support แค่ฝั่งเดียวนั่นเอง ผลที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าตลอดระยะของคานครับถูกโมเมนต์กระทำอยู่ โมเมนต์คือแรงกับระยะ เอาง่ายๆ คือเอาเป็นว่าคิดซะว่ามันมีแรงกระทำอยู่ตลอดคานนั้นนะทุกคน นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเกิดการบิดเบี้ยวเกิดขึ้นได้ครับ และแน่นอนความสามารถที่จะบิดเบี้ยวหงิกงอได้มากหรือน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของวัสดุครับ ถ้าแข็งแรงมากก็จะบิดน้อย แต่ถ้าแข็งแรงน้อยอย่างกระเทียมเนี่ยก็จะบิดมากครับ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุครับว่าทำไมการหั่นกระเทียมแบบตั้งฉากกับเขียงก่อนแล้วค่อยขนานมันถึงยากกว่าหั่นขนานแล้วค่อยตั้งฉากก็เนื่องมาจากว่ามันกระทำตัวเป็น cantilever beam ที่ทำให้เกิดการบิดเบี้ยวหงิกงอได้ง่ายนั่นเองครับ แล้วเอ๊ะพี่การหั่นขนานก่อนแล้วค่อยไปหั่นตั้งฉากเนี่ยมันก็เกิดรูปร่างคล้ายๆกันไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงไม่บิดงอ เพราะว่ามันไม่ใช่ cantilever beam หรือคานที่มีการ support เพียงฝั่งเดียวครับ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันมีเขียง support อยู่ มันเลยไม่มีพื้นที่ให้มันโอนเอ็นขึ้นลงไปมานั่นเองครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึงหั่นแบบนี้ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าทำไมผมหั่นแบบนี้ มันเป็นแค่ engineering sense ครับ เออ วันนี้เรื่องยากหน่อยนะ แต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เอาว่าไว้เจอกันครับ